แล้วครับสวัสดีครับวันนี้ผมก็กลับมาอยู่กับเกมนี้ต่อนะครับ และผมก็จะมาต่อจากครั้งที่แล้วกันแล้วกันนะครับ
Inmates in cell block have compromised lockdown and entered A-Wing. We are locking down A-Wing. A-Wing is locked down. Remain in B-Wing.
Come on, Doc.
You don't want to do this!
It's a full-scale riot. Schofield might have started it as a cover for his breakout. I've got to find him and Burrows.
แล้วก็เล่นได้แล้วนะครับ รู้สึกว่า chapter นี้เนี่ยจะเป็นเกี่ยวกับ การเกิดเรื่องนะครับรู้สึกเหมือนว่าในคุกเนี่ยพวกนักโทษเนี่ยจะลุกออกมาทำร้ายนะครับ จะเหมือนจะหนีนะ
Who's the boss now?
แต่ถ้าเกิดผมเป็นอย่างนี้นะผมว่าผมหนีไปเลยดีกว่านะไม่น่าจะมารออะไรกันอย่างเงี้ยหรอก แล้วไปครับ ต้องไปทางนี้ครับ
Please, don't!
โอ้มี โอ้โดนเฉยเลยอะไร โดนอะไรวะเนี่ยอ๋อครับ
Snipers, get down!
อ๋อ ปืน sniper ครับ นี่ครับถ้าเกิดว่า เสียงแดงนี่ก็คือปืน sniper ครับคือเราต้องหลบมันและต้องก้มครับแล้วรอจังหวะครับ ขึ้นไปดิเราขึ้นแล้วครับไปครับเนี่ยครับคือถ้าโดนยิงเนี่ยเหมือนเมื่อกี้นะที่ผมโดนเมื่อกี้ตายเลยครับ เอามาท้าอีกแล้ว โอ๊ยโดนอย่างเดียวโอ๊ย โอ๊ย โดนเจอเลย โอ๊ย ไปหาดินี่โดนหมอบเตะมันเลยนั่นแหละครับ โอ้ ต่อยครับต่อย โอ๊ย ผลักไปแล้ว ทะลุออกมานอกกระจกเลยครับ เฮ้ยโอ้โหโดนเลยหลบกดไม่ทันครับ โอ้โห เล่นเอาปืนยิงกันขนาดนี้ กูก็หลบไม่ทันแล้ววะ แล้วก็รอดจากปืนมาได้แล้วครับ ครับไปต่อครับ เอาเจออีกแล้ว
Thank you, Jesus! Yes, you again?
ก็จะเจอศัตรูเยอะเหลือเกินนะนี่2คนแล้วเนี่ย นี่เพิ่งจะเริ่ม เองนะครับเนี่ยเจอไป2คนแล้ว ครับ ไปก่อนครับ ครับจบแล้วครับ ครับไปต่อครับ
Damn! Tear gas!
เฮ้ยมีแอดมีแก๊สด้วย โอ้มันเล่นปาระเบิดแก๊สมา โอ้พระเอกเราก็เก่งเนาะ ระเบิดแก๊สมานี่ ทำอย่างกับว่ามันชิลมากเลยนะเนี่ย พระเอกเรามันก็เก่งเวอร์แล้วครับ
Hello, milk chicken.
เอามาอีกแล้ว
T-Bag sends his regards.
รู้สึกว่าไอ้คนที่เจอเนี่ยหน้าตามคล้ายๆกันตลอดเลยนะแม่ง หมายถึงเกมนี้มันไม่มีทุนในการสร้างตัวละครเก่ง หน้าตาจะเหมือนกันมากเลยนะ สังเกตเนี่ยชุดก็เดิมๆครับเหมือนไม่เปลี่ยนแปลงเลย ครับ โอ้ยไกลละไกลละ เอาละครับ เตะมันไปก่อนนั่นแหละ ครับมืนแล้วโหจับหัวมงเลยครับ ตายแล้วครับแม่ มันจับเอาหัวมงขนาดนี้จะเป็นกูน็อกไปแล้ว อะไรเอาช่วยไหมโอ้ไม่เกี่ยวครับไปครับ ต้องไปทางประตูนะครับต้องไปทางหน้าต่างนั้นครับ อย่าเข้าไปในนี้ครับ จะเจอไหมไม่เกี่ยวครับเอาเกี่ยวเว้ย ตอนแรกนึกว่าจะไม่เกี่ยวละ ไปรบกวนนะฮะโอ้โหมันต่อยตอนนี้โดนอย่างเดียวเลยครับ ครับช้าครับต่อยครับไม่หลับ เอามือแล้วครับจบ ครับไปต่อครับ ไปเอาอะไร นี่ครับไปกดนี่ครับ ครับเราต้องเปิดให้รั้วมันเปิดนะตอนนี้รั้วเปิดแล้วก็ไปเลยครับวิ่งไปเลยครับ ต่อยกับมันไหมต่อยครับ โอ้นี่ คนที่สี่คนนี้คนที่เท่าไหร่เนี่ย5แล้วนะครับเนี่ย นี่มันสมัยศัตรูมันเยอะขนาดนี้เหรอพระเอกก่อน เนี่ยก็เป็นคนคุกเหมือนกันนี่ก็ให้อภัยกันหน่อยไม่ได้เหรอฮะ แค่เรื่องแค่นี้เองโอ้ต่อยไม่โดนเลยอะไรวะ โอ้ย โอ้ไม่โดนเลยครับทำไมว่ามันเกี่ยวไปไหนวะเนี่ย เอาไว้วืดหมดวืด มันไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย โอ้ย ต่อยมันไม่ถึงใช่ไหมเนี่ย โอ้เรานี่เราจะไปนี่แล้วนะครับ อะไรวะเนี่ยทำไมมันไม่โดนมันเลยอ่ะ โอ้ย มาโดนละ โอ้จะโดนได้ โอ้ มันอยู่ไกลครับแหมตอนแรกก็นึกว่าทำไมมันไม่โดนวะ เอาแล้วโดนแล้วครับโดนสองทีแล้ว อะไรมันจะเหยียบไปไหนของมันเนี่ย ต่อยต่อยต้องโดนบ้างเหรอวะ เอาละโดนสองทีแล้ว ล้มไปสองทีแล้วโอ้ย ว่าจะตายแล้วโอ้ย ทำไมมันต่อยไม่โดนมันเลยล่ะ ถอยก่อนครับถอยครับถอยครับรอจังหวะครับรอจังหวะพุ่งเข้าไปแล้วต่อยครับนี่ฮะโดนครับ เอาละครับกันเหรอ นี่จับผลักเลย นี่ พระเอกเรานี่กระโดดถีบไปกับ เนี่ยครับแหม พระเอกเรานี่เก่งจริงๆครับแหมชอบเหลือเกิน เก่งเวอร์เนาะ อะไรชี้ชี้ชี้อะไร ตบมือด้วย อะไร เอาไปครับแหมจะไปสนใจเขาเลย เราต้องเจอสองคนแล้วตอนนี้ โอ้ย โอ้ย โอ้ยหมัดหนักกว่า โดนทีเดียวหมอบเลยพะนะแล้วเดี๋ยว อีกแล้วไอ้หมอนี่อีกแล้ว เอาละเอาละ ไปเลย นี่ครับสังเกตนะตอนพอสมมุติเราเล่นเกมนี้เนี่ยพอสมมุติว่าเราต่อยคนหนึ่งเนี่ยคนหนึ่งจะไม่เข้ามายุ่งเลยนะครับ หมอบไปหนึ่งคนแล้วครับ อีกคนหนึ่ง เข้ามา นี่หนังเหนียว โอ้ยอึดต่อยแรงมากเลยนะหมัดหนักมากเลยต่อยแป๊บเดียวหมอบแล้วอะ กามโตโอ้โหแต่เราต่อยทีนี่ มันกันไม่ได้สักนัดหนึ่งเลยนะเนี่ย เอาละครับ finish ครับ เอาละครับไปต่อครับ นี่ยังจะต่อยกันเองเหรอวะเนี่ยทำไมมันไม่หนีคุกกันวะ อ๋อมีครับมีคนหนีคุก ไม่ใช่ไม่มีแล้วเราต้องช่วยครับ แหมพระเอกเรา โอ้ยพลาดครับเอาใหม่ครับ เอาละครับกดตายแล้วครับ โอ้โห เข้ามาแล้ว อ๋อเพิ่งจะสังเกตเห็นครับไอ้นี่มันเป็นพวกเรานี่หว่า บกมือตบมือด้วย อ๋อให้เรากดครับ แหมโบกมือให้เรากดซะด้วย เฮ้ดีใจ แหมเรา อะไรของมันวะเนี่ย เอาละไปครับ เราอย่าไปสนใจพวกเขาเลย สงสัยจะเพี้ยนกันไปหมดแล้วพวกนี้ เอาอีกแล้ว sniper ครับแหม ครับจริงมาแล้วครับนี่ครับเต็มเลยครับนั่นครับ โอ้ดูท่าตายเขาดูท่าตายพี่แก เดี๋ยวยื่นมือมาก โอ้โหอันนี้ ยากนะครับเนี่ย เอ้า อะไรยังไม่ตัดโดนเลยมันโดนได้ไง
Snipers! Get down!
ครับหมอเขารอครับอ๋อครับเราต้องระวังครับมันจะ สไลด์ลงเงี้ยเนี่ยแต่ว่ามันดันเข้ามาครับเนี่ยนะครับ มันดันเข้ามาครับผมลืมสังเกตเห็นครับเพิ่งจะสังเกต อ้าว ไม่พ้นอีกเหมือนกัน
Snipers! Get down!
กูรู้กูเก็ตดาวแล้วครับ กูหมอบลงแล้ว ต้องรอครับรอจังหวะนี่ครับ นี่ครับพอจังหวะมันขึ้นแล้วเราก็ไปตามครับวิ่งไปเลยแล้วกันนะครับพาไปเลยครับ อันนี้ครับพาเอาละรอดหมดแล้วครับรอดมาแล้วเดี๋ยว
I've been waiting for this, homeboy.
ผมมีท้า ต่อยด้วย ท้าไขว้ใช่ไหมได้
Patience is overrated.
นี่ว่าโอ้ chapter นี้เยอะมากเลยครับเนี่ยคนต่อยเนี่ย โอ้โหเรา ตรงนี้ที่เรามีศัตรูเยอะขนาดนี้เลย หาเรื่องทีหนึ่งนี่เยอะแยะมาก ไปเลยนี่เป็นไงหมอไหมยังฟื้นอยู่ไหม ถีบเลยครับนั่นแหละครับหมอบเลยครับ ออกไปหานี่ ครับ
Easy, big fella. Looks like you took a pretty good hit. Michael. Where's Michael?
เขาสุดเดี๋ยวฮะเราต้อง
Haven't seen him since this.
นี่ครับเราต้องอ้อมไปทางนี้ครับ
The trick is the pressure. You need to push hard, but not too hard. You gotta be careful. One little slip, you hit the gas pipe.
Gas pipe, as in,
The pipe that carries the gas. They're drilling their way out. I gotta reach Burrows and cut him off.
นั่นไอ้นี่มันสัญลักษณ์อะไรแล้วเนี่ย เราไปต่อครับ สงสัยน่าจะไปหามันนะ
You looking for Schofield?
ผมทายเนี่ย
You know where he is? Follow me.
โอ้โห พวกเยอะเนาะ ขึ้นไปข้างบนครับ ครับต้องไปหาหมอนี่ครับ เป็นไงบ้าง
Where did Link go?
He slugged me and took off after Turk. Boiler room, down the stairs, go left.
นะครับ ไปต่อครับแหมเรารู้แล้วว่าอาการเป็นไงแล้วก็ไปต่อครับ ถูพี่แกทำร้ายสมอบเลยขนาดนี้มันยังจะทำต่อยกันเนี่ยมันไม่หลับไปแล้วเหรอ
Yeah!
อะไรมีเชียร์กันด้วย เขามีมวยด้วย ครับ
Someone's gonna bleed.
แต่เธออย่าไปสนใจมวยเลยมวยนี่มันน่าเบื่อครับ แก๊สครับเราต้องหมุนครับเพื่อปิดแก๊สครับนี่ครับ ต้องหมุนเพื่อปิดแก๊สมันครับนี่ครับ เอาละไปครับ รอเลยรอชกเลยมา
Get lost!
เลยนี่มา
No! Take the back off!
โอ้ช้าขนาดนี้โอ้ยังต่อยโดนอีก
Void the warrant!
เตะเลยเพื่อนเรา ชาร์จโชกนั่นแหละครับ ชาร์จทีโอ้ยไม่ทันครับ ชาร์จใหม่นั่นแหละครับหมอบหมอบหมอบเตะนั่นแหละครับ ลุกขึ้นลุกขึ้นมาอย่า นั่นแหละหัวมงไปเลยนั่นแหละโอ้โหพระเอกเราโหดจริงๆ ไปต่อครับ ปีนขึ้นไปครับ ปิดต้องเปิดแก๊สครับเพื่อจัดการสองคนนั้นครับ
Somehow, I don't think so.
มาแล้วครับมันจะโดนแก๊สแล้วก็จะเป็นอย่างนั้นแหละครับจะสลบแล้วครับ
Johnny, watch out!
โอ้ย
Little present from T-Bag!
โอ้โหนี่ เอาไฟมาใช้ซะงั้น โอ้โหพระเอกเราสุดยอดครับแหม ทีนี้ไปเล่นในหนัง Mission Impossible ได้เลย
Didn't have much choice.
โอ้พระเอกเราไม่กระโดดทำงั้นได้นี่
Stop.
มึงไม่ใช่คนแล้ว
Don't do it. Who are you?
แล้วเราต้องไปหาสองคนนี้ครับ มาเลย ไอ้ดำนี่มาไอ้มืดมาเลย โอ้ยไฟมืดตามไอ้มืดนี่ด้วย ไอ้มืดนี่มาทีเดียวไฟจะดับแล้วโอ้ โหต่อยเตะได้สองทีนะกากมากโอ้โหแป๊บเดียว ยังไม่ทันเริ่มเลย จบแล้วเอาหัวมงทีนั่นแหละ ถ้าสังเกตดีเนี่ยเกมนี้ท่าจะเดิมนะครับ โอ้ยโดนหมอบเลย โพกหัวโพกให้มันดีๆหน่อยไม่ได้เหรอฮะ ต้องโพกอะไรโพกไว้ข้างหลังอันนี้ชอบมาโพกไว้ข้างหน้าโด ต้องสั่งสอนหน่อยสอนต้องจำไม่ใช่มาขัดขืนนี่ ครับ ต่อยครับโดนนะครับ นั่นแหละครับ เอาเหวี่ยงทิ้งไปเลยนั่นแหละ โอ้โหเป็นไงบ้างพวก ยังสบายดีไหม
Thanks, man. You saved my life.
โอ้ไม่ เป็นไรครับ
Did you see Burrows?
โอ้ไม่เป็นไรไม่ เป็นไร
Down there in the boiler room.
อะไรเอาไปแล้วขี้เกียจฟัง ไปสิเว้ย
Why did you do this? Who sent you? You gotta help me.
ไปแล้ว นั่นครับ
Please, talk.
ใครกันแล้วนั่นนะ ให้พูดด้วยอะไรก็ไม่รู้ไปเถอะ แล้วต้องไปหามันนะครับ มองครับสังเกตก่อนครับเดี๋ยวตกไปตายกันพอดี นี่มีบันไดไหม อ๋อนั่นครับสังเกตเห็นแล้วครับนั่นครับไปทางนั้น นี่ครับ โอ้โห เฮ้ย นี่ครับกระโดดหลบได้ครับแหมใช้กระจอก ต่อไปครับ ครับต้องไปทางขวาครับ โดดไปครับ พอไปทางริมสุดก็คงไม่มีอะไรครับไปทำไมก็ไม่รู้นะ ครับลงครับ มาแล้วลงปีนลงไปเลยครับ ทำไมตอนเราปีนบันไดหรืออะไรตรงนี้มันสปีดต่อไม่ได้นะ ยังไงบ้างพวก เนี่ยเขากำลังเขาหมอบขนาดนี้ยังจะค้นตัวอีก
Kill Burrows and Paxton? What the hell?
ผมมีสั่งเก็บด้วย สั่งเก็บพวกกูซะงั้น
Someone sent Turk in here to kill me and Burrows.
ไม่เป็นไรละไม่ได้ละ
Makes no sense, but I'll work on it later.
สั่งเก็บ กูใครเอเวอร์โลนี่
Gotta stop the escape first.
ใครสั่งเก็บนี่เดี๋ยวต้องมีปัญหาแล้วพอแล้วครับ มีคนสั่งเก็บแล้วด้วย เอาเปิดประตูครับ ต้องไปพบเจอกับผู้คนอีกแล้ว นี่ครับแหม
Hey, you killed Johnny, you son of a bitch!
มันจะช่วยแบบ ลอบต่างหากก็ไม่ ได้แล้วมือก็ไม่ใช่กระจอกเมื่อกี้
Didn't think you could leave me alone?
นี่แบบลอบได้อย่างเนียบเนียนมาก
Smart man.
ไอ้แบบทีอย่างเงี้ยไม่ลอบไม่ได้ ถ้าลอบหน่อยจะเรียกว่าเกมนี้ Splinter Cell เลยเนี่ย โอ้มันไกลมันจะเยอะไปไหนแล้วโอ้นี่ครับเตะทีเดียว โดนชกทีเดียวครับหงายท้องเลยครับ เตะอย่างนั้นแหละ เอา finish มาแล้วครับหมดเป็นหนึ่งลายฮะ หมายแล้ว โอ้ยโหนัดเดียวหลับเลยไม่เป็นไรแล้วไม่ได้แล้วนี่ต่อย มาแล้วครับ ไอ้อ้วนจบก็ไม้เสื้อยาวนี่มา อะไรเสื้อยาวนี่นั่นแหละหมอไป เอาแล้วนี่ครับ นี่โอ้เสยคางมันไง โอ้โหพระเอกเรานี่ครับ หมดละโอ้ยโอ้ยแดงเลยครับหน้าเราแดงแล้วด้วย มีโอกาสที่เราจะแพ้ง่ายๆเลยเนี่ยเอาแต่จบแล้วครับไม่ต้องกลัวครับ เอาแล้วครับจบแล้วครับไปต่อครับ แต่เกมนี้พอจบแล้วเนี่ยมันก็ไอ้นี่เลยครับมันก็หายเลยครับเหมือนกับว่า เราต่อยเสร็จแล้วนี่มันเหมือนมันแรงแข็งแรงเลยนะไม่เหมือนปกติมาก แต่พอเราต่อยนี่แม่งจำเป็นจะตาย ครับต้องไปทางนั้นครับต้องตามไปครับแล้วมันจะกลับที่นี่ทำไมโอ้โหมีต่อยนี่ด้วยโอ้โหพนักงานดับเพลิง พนักงานดับเพลิงอะไรโอ้โหมีพวกกุญแจไว้ที่เข็มขัดด้วยครับแหม กลัวเข้าบ้านไม่ได้ใช่ไหม โอ้โห เสื้อเกราะเสื้อเปล่าก็แต่ต่อยโดนง่ายเลื่อน โอ้ ไอ้เสื้อเกราะไปทำเบื้อกอะไรเนี่ยฮะเอามาให้กูใส่ เอาหน้ากากมาด้วยเอาหน้ากากมึงมาเอาหน้ากากมึงมาเอาหน้ากากมึงมา เอาหมวกมาเลยนั่นแหละเอามาทั้งชุดนั่นแหละ ไอ้นั่นแหละครับ ขึ้นมาอย่าทำสำออยนั่นแหละแม่ง เตะซะหน้าหงายเลย ไปครับคือเข้ามาแล้วแล้วจะกลับมาที่เดิมทำไมวะเนี่ย ขึ้นไปข้างบนครับ ขึ้นไปเลยดีกว่า เราขึ้นไปชั้นนึงโอ้โหนี่แม่ง
Piss off!
นี่ มึงจะแบบ นี่เห็นไหมครับสังเกตนะแม่งจะโดนกันจะหมดแล้วนี่มันยืนอยู่ได้นี่ครับผลักไปเลยนี่ นั่นแหละล่วงไปเลยสมหน้าโง่นัก ต่อไปครับ วิ่งไปเลยครับ ต้องไปหาริมสุดนั่นแหละครับ โอ้มีคนลอบสังหารด้วย
Have a nice trip, Paxton.
โอ้
See you in the fall!
โหมันถีบเราด้วยแล้วก็ทิ้งกันนี่เลยครับโอ้ไม่ทันเลยครับตายเลย มันต้องกด E ก็กด D นะนี่โอ้เมื่อกี้เอาละครับเรารู้แล้วครับแหมมีเอาโซ่มาลังด้วย เดี๋ยวเราค่ายมันดีหน่อยก็ไม่ได้
Have a nice trip, Paxton.
เรารู้แล้วครับกด E ครับ แล้วทันครับ ครับกด space bar ครับปีนขึ้นไปครับ เอาละลบลบ ลบ ลบไม่ทันแล้วครับ โอ้กดผิดครับไปกด เมาส์ซ้ายแทนครับเลยตายเลยเอาใหม่ครับไม่เป็นไรครับ เรารู้แล้วครับว่าเราต้องไปไงครับ
Have a nice trip, Paxton. See you in the fall!
อ้าวอะไรวะ อ๋อผมกดช้าไปครับไม่เป็นไรครับเอาใหม่ครับ สงสัยผมก็ติดเหมือนคลิปที่แล้วนะ ที่ติดไอ้ตรงนั้น นานนะ
Have a nice trip, Paxton. See you in the fall!
ครับทันครับทันที่ทันครับ ถ้าทันจะมีเสียงดังเหมือนเมื่อกี้ครับ เอ้าอะไรวะ โอ้ เริ่มจะโมโหแล้วเอาแบบนี้เลยดีกว่าครับ พุ่งไปเลยครับผมจะไม่พูดอะไรแล้ว
Have a nice trip, Paxton. See you in the fall!
Riot's over, Paxton. You're going to the SHU. All inmates accounted for. 5 dead, but no escapees.
โอ้โหครับเมื่อกี้ครับ เอาละครับจบแล้วนะครับ เมื่อกี้เห็นไหมครับแหมทิ้งลงมาเลยครับเอาสไตล์เลยครับเอาละครับจบแล้วนะครับจากคลิปนี้ครับเข้าสู่ chapter 5แล้วกันนะครับงั้นคลิปนี้ก็ขอลากันไปก่อนนะครับสวัสดีครับ